เอามาถึงเขาก็ยกเครื่องลงเลยแม่ <laughs> เอาสวัสดีครับผม วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสกลนครอำเภอพรรณานิคมครับ โอ้โห ถึงกับต้องยกเครื่องลงเลยนี่รถแมคโครจมครับ น้ำเข้าเครื่อง ต้องยกเครื่องนะครับ เอาไปทำที่อู่หรือเปล่าอู้นี่ครับอันตรายมาก แสดงว่าท่ออากาศลงล่างโดนน้ำโอ้โอ้นู่นเรียบร้อย <laughs> โอ้อันนี้เป็นเครื่อง เอ้าสี่สูบเหรอครับนี่ เครื่อง อันนี้เครื่องอะไรพี่ CBG ป่ะ
ช่างบอกเขาหน่อยเครื่องอะไร
ช่าง ฮะ
จี้
ฮะ
เครื่อง CBG อ่ะ
CBG
ครับ
โอ้ เปิดฝาเลยครับ ว้านี่สติ๊กเกอร์อะไรนี่สานี่นู่นครับ จมอยู่นู่นครับนู่น โอ้ เอาเรื่องเลยนะน่ะเอ้าอันนี้มัน120 200ครับนี่อ๋อ ตัวนี้มันเป็นคอมเดแกบอก CHK ครับอ๋อ <laughs> นึกว่า6สูบเด้อ200นะครับ CHK โอ้ นึกว่า CBG <laughs> น้ำเข้าเครื่องอ่ะป๋า
ครับ
แสดงว่าท่อหายใจมันลงล่างใช่ไหม ดูดน้ำขึ้น
ไม่
หรือยังไง
มันก็สตาร์ททำงานอยู่ดีๆนี่แหละ
ครับ
พอจอดไว้มาสตาร์ทมันไม่รู้มันมาไงน้ำ
โอ้แล้วเล่นจะทำกี่วันครับนี่เสร็จ
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
2 วันนะ
2 วัน
เร่งเอาน้ำขึ้น
เนาะโอ้นู่น เดี๋ยวพาไปชมครับนู่น200 3G ป่ะ
3G
อันนี้ต้องทำยังไงมั่งเปลี่ยนอะไรมั่งป๋า
ต้องแกะดูก่อนนะพี่
ต้องรื้อก่อนครับ
ต้องรื้อก่อนหมดเลย เดี๋ยวพาไปชม
มาจากช่องไหน
มาพาไปชมหน่อย เอาเครื่องไปทำก่อนครับอู้นี่200นะครับ เห็นเครื่องเมื่อกี้บนรถนึกว่า <coughs> 120เป็น200นะครับ เอาเรื่องเลยเนี่ย 3G ครับเครื่อง CHK เหมือนเขาจะลงไปตีป่าทางนู้นหรือเปล่า ใช่ไหม ดู จบมา3 วันแล้วครับ โอ้เอาเรื่องอยู่นั่นนี่200ด้วย เอ๊ะนี่มัน รุ่นใหม่เลยไหมนี่
เล่นอื่นอยู่ง่ายๆรุ่น3
รุ่น3
รุ่น3ค่อยมาเป็น 5G
รุ่นอันนี้ 3G
เออ
3แล้วก็5
3แล้วก็มา 5G
ตอนนี้เป็น6ไหม
เดี๋ยวนี้ 6G แล้ว
ตัวนี้ 6G แล้ว อันนี้เป็น 3G
5G
3G
6G เนี่ยจะเป็นเครื่อง อีซู 6สูบหมดแล้วตัวนี้มันตัว น่าจะเป็นตัวทดลอง แต่มันก็ใช้ดีอยู่
ตัวนี้มันเครื่องอะไรนะป๋า CHK
อีซู 4HK
Isuzu CHK
ตัวเดียวกันกับซูมิโตโม
อ๋อ
ตัวเดียวกันซูมิโตโมแล้วก็
ตัวเดียวกันกับซูมิโตโม่เลย โอ้โห
JCB ก็เครื่องตัวเดียวกันเนี่ยตัวนี้
ดูสภาพ อู้แล้วใครตีป่าอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไอ้ ผาเสก บุรีรัมย์
ฮะ บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
อ่ะโอเคพี่น้องต้องรอชมครับ ตอนเอาเครื่องมาใส่นะ ก็ให้กำลังใจป๋าแล้วกันเนาะ ทำงาน <laughs> งานนี้ก็ได้ซ่อมเครื่องได้เครื่องมาอยู่นะป๋า ได้ใส่ในใหม่อยู่ แล้วก็ใช้อีกยาวครับ รอชมรอติดตามนะไม่รู้ว่าผมจะได้ <laughs> รอติดตามหรือเปล่านะครับไปซ่อม แกะ1วันประกอบ1วันแล้วก็ใส่นะครับ น่าจะทันนะ โอ้ดูดิน สภาพ 3G ครับ 4HK นะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็น 6 สูบพวก 6BG นะไม่ใช่ครับ เจอกันใหม่นะครับ ได้ดินแข็งมาใส่แล้ว เอาไม้มารองน่าจะขึ้นเองได้อยู่ ถ้าติดเครื่องได้ เพราะว่าสวิงได้แล้วตอนนี้ ตอนแรกเห็นภาพยังสวิงไม่ได้นะครับ นี่ป๋าขับเองเลย เจ้าของรถขับเอง โอ้ เอาเรื่องเลยนะเนี่ย ก็ไม่ง่ายหรอก ก็อาจจะ ทุลักทุเลหน่อยนะ เพราะว่ารถมันหนักนะครับ แต่ถ้าได้200มาช่วยอีกคันก็น่าจะ สบายๆอยู่ มี200ขุดอยู่ตรงนี้คันหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ไหวก็น่าจะเอา200มาช่วยลาก 4HK โอ้มาไม่ทันตอนเขารื้อนะ อ่ะโอเคบายบายกับเจ้าซานี่นะครับ วันนี้มาช่วย ขุดขี้ตมออกนะครับนี่ อันนี้มัน50ใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
ช่วยเอาขี้ตมออกแล้วก็เอาเครื่องลงนะครับ เอาเครื่องขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับบรรยากาศ ขับรถมาก็โอ้โห 7 ชั่วโมงครับ กว่าจะถึง ติดตามกันได้ครับคันนี้